ในเรื่องของนิติกรรมอำพรางนะครับเป็นกรณีที่มีสองสัญญาซ้อนกันประเด็นก็คือทั้งสองสัญญานี้เนี่ยจะต้องกระทำโดยคู่สัญญาคนคนเดียวกันหรือไม่นี่คือประเด็นของ episode นี้ที่มีคำพิพากษาฎีกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาด้วยถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลักกฎหมายเนี่ยเรื่องของนิติกรรมอำพรางนั้นมีการบัญญัติอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคสองครับโดยบทบัญญัติในเรื่องของนิติกรรมอำพรางเนี่ยมันจะมีฐานมาจากเรื่องของการแสดงเจตนาลวงตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคหนึ่งกรณีของนิติกรรมอำพรางครับเป็นกรณีที่คู่สัญญาเนี่ยตัดสินใจทำนิติกรรมขึ้นมาโดยสมรู้ร่วมกันระหว่างคู่กรณีโดยเป็นการแสดงเจตนาลวงครับเพื่อปิดบังอีกนิติกรรมหนึ่งที่คุณตั้งใจที่จะกระทำกันจริงๆอาจจะสังเกตได้ว่านิติกรรมอำพรางจะมีสองนิติกรรมซ้อนกันอยู่สำหรับนิติกรรมที่ทำโดยสมรู้ระหว่างคู่กรณีคุณไม่ได้ต้องการที่จะผูกพันกันจริงๆเนี่ยนะครับก็จะตกเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคหนึ่งเพราะเป็นการแสดงเจตนาลวงนี่คือเทคนิคการตอบ step ต่อมาท่านก็จะต้องตอบว่าแบบนี้คู่สัญญาก็จะต้องบังคับตามนิติกรรมที่ถูกอำพรางด้วยผลของมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคสองแปลว่าไอ้สัญญาที่คุณปิดบังภายในเนี่ยไม่ได้แสดงออกมาให้บุคคลภายนอกเห็นแต่คุณต้องการผูกพันกันจริงๆนั่นแหละครับเราเรียกว่านิติกรรมที่ถูกอำพรางก็จะต้องบังคับตามนิติกรรมนั้นๆสุดท้ายแล้วนิติกรรมนั้นๆจะบังคับได้หรือไม่ก็จะต้องไปดูเรื่องแบบหรือเรื่องวัตถุประสงค์อีกทีหนึ่งนะครับว่าอาจจะตกเป็นโมฆะในเรื่องของการไม่กระทำตามแบบก็ได้หรืออาจจะตกเป็นโมฆะเพราะมีวัตถุประสงค์ต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายแบบนี้ก็เป็นได้นะครับนี่คือหลักในเบื้องต้นของนิติกรรมอำพรางประเด็นที่เราจะพูดกันครับว่านิติกรรมอำพรางเนี่ยสองนิติกรรมที่ซ้อนกันอยู่ตรงนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องกระทำโดยคู่สัญญาคนคนเดียวกันหรือไม่ครับก็มีการวางหลักในคำพิพากษาฎีกา อ่าเป็นฎีกาเก่าแล้วนะครับที่ว่านิติกรรมอำพรางสองนิติกรรมนี้จะต้องกระทำโดยคู่กรณีเดียวกันครับเพราะฉะนั้นถ้าสองนิติกรรมตรงนี้กระทำโดยคู่สัญญาคนละคนกันยกตัวอย่างเช่นนิติกรรมหนึ่งนะครับทำระหว่างผู้ให้เช่ากับผู้เช่าส่วนอีกนิติกรรมหนึ่งทำระหว่างผู้เช่ากับผู้เช่าช่วงแบบนี้เนี่ยในเมื่อคู่สัญญาเป็นคนละคนกันครับก็จะไม่ใช่เรื่องของนิติกรรมอำพรางอันนี้คือหลักทั่วไปก่อนนะครับอย่างไรก็ดีครับมีสองคำพิพากษาฎีกาครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสองเลขนี้ สองคำพิพากษาฎีกานี้ครับเป็นกรณีของนิติกรรมอำพรางที่กระทำโดยคู่สัญญาคนละคนกันครับอย่างไรก็ดีที่ศาลฎีกามองว่าเป็นนิติกรรมอำพรางได้นั้นเพราะว่าแม้คู่สัญญาจะเป็นคนละคนกันครับแต่เขามีส่วนได้เสียในนิติกรรมเช่นกรณีที่เป็นสามีภริยานะครับมีความประสงค์ที่จะทำการกู้ยืมเงินเพื่อมาใช้ร่วมกันแบบนี้เนี่ยแม้นิติกรรมหนึ่งจะกระทำโดยภริยาอีกนิติกรรมหนึ่งกระทำโดยสามีนะครับแบบนี้ก็เป็นลักษณะของนิติกรรมอำพรางได้เช่นเดียวกับปี ส สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฎีกาล่าสุดเลยนะครับเป็นกรณีที่คู่สัญญาหนึ่งเนี่ยคือมารดาครับส่วนคู่สัญญาอีกสัญญาหนึ่งเป็นกรณีของบุตรครับแบบนี้เนี่ยบุตรต้องการที่จะกู้ยืมเงินครับปรากฏว่ามารดาเนี่ยเห็นว่าลูกตัวเองอาจจะไม่มีเครดิตเพียงพอนะครับก็เลยเป็นคนที่ตกลงจะทำนิติกรรมขึ้นมาแทนแบบนี้เนี่ยเมื่อนิติกรรมที่ทำขึ้นมาเนี่ยครับแม่และลูกมีส่วนได้เสียร่วมกันนะครับลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นเป็นนิติกรรมอำพรางได้มาพูดรายละเอียดของคำพิพากษาฎีกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ลึกขึ้นมาหน่อยดีกว่านะครับกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่บุตรนะครับเขาต้องการที่จะได้เงินมาทำอะไรสักอย่างแต่ด้วยความที่บุตรอาจจะอายุยังน้อยอยู่นะครับหรือว่าอาจจะยังไม่มีความมั่นคงในทางอาชีพเนี่ยไม่มีเครดิตเพียงพอครับแม่ก็เลยตัดสินใจเป็นคนที่จะทำสัญญาเพื่อเอาเงินตรงเนี้ยมาให้ลูกครับปรากฏว่าตัวเจ้าหนี้เนี่ยบอกว่าฉันน่ะไม่อยากจะให้กู้ยืมเงินนะครับเพราะว่าบางทีการให้กู้ยืมเงินเนี่ยนะครับจะคิดดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายไม่ได้เออคู่สัญญาเขาก็เลยพยายามหลีกเลี่ยงครับไม่กู้ไม่กู้เรามาทำสัญญาขายฝากกันดีกว่าจะได้เรียกค่าตอบแทนกันเยอะๆได้แบบนี้ครับสุดท้ายแม่ก็เลยมีความจำใจที่จะต้องยอมทำนิติกรรมการขายฝากไปครับทั้งทั้งที่จริงแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงปรากฏว่าเจตนาที่แท้จริงระหว่างคู่สัญญาสองฝ่ายนี้ครับต้องการที่จะทำสัญญากู้ยืมเงินเออเพราะฉะนั้นมันเป็นกรณีที่บุตรเนี่ยนะครับจะทำการกู้ยืมเงินแต่แม่ไปแสดงออกว่าทำสัญญาขายฝากแทนทั้งทางที่เจตนาที่แท้จริงเขาต้องการจะกู้ยืมเงินนิติกรรมหนึ่งคือระหว่างแม่กับผู้ที่เป็นเจ้าหนี้อีกนิติกรรมหนึ่งคือนิติกรรมระหว่างลูกกับผู้ที่เป็นเจ้าหนี้เห็นไหมครับแม้ว่าจะเป็นคนละคนกันแต่ปรากฏคำพิพากษาฎีกานี้บอกว่าการที่คุณจะต้องการเงินจำนวนนี้มาเนี่ยคุณก็มีส่วนได้เสียร่วมกันนะครับระหว่างแม่กับลูกดังนี้จึงเป็นเรื่องของนิติกรรมอำพรางได้เพราะฉะนั้นครับคำพิพากษาฎีกานี้เนี่ยก็เลยเป็นลักษณะของการทำนิติกรรมการขายฝากเพื่ออำพรางการกู้ยืมเงินครับแบบนี้นิติกรรมการขายฝากก็เลยเกิดจากการแสดงเจตนาลวงสมรู้กันระหว่างคู่กรณีตกเป็นโมฆะตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวรรคหนึ่งจะต้องบังคับตามนิติกรรมการกู้ยืมเงินกันนะครับด้วยผลของหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวรรคสองอันเป็นนิติกรรมที่ถูกอำพรางนั่นเองประเด็นสุดท้ายครับเมื่อสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยซึ่งเป็นนิติกรรมที่จะต้องใช้บังคับตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวรรคสองเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูบทบัญญัติเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินตามมาตราหกร้อยห้าสิบสามวรรคหนึ่งเนี่ยนะครับการกู้ยืมเงินกว่า สองพัน บาทต้องมีหลักฐานลงลายมือชื่อผู้ยืมเป็นสำคัญใช่ไหมครับคำถามก็คือเอ้าและแบบนี้คู่สัญญาเขาจะมีการทำหลักฐานของสัญญากู้หรอเพราะว่าเวลาเขาแสดงออกเนี่ยเขาแสดงออกว่าเขาทำสัญญาขายฝากศาลฎีกาก็วางหลักว่ากรณีนี้เนี่ยคู่สัญญานะครับสามารถนำหลักฐานหรือแบบของการขายฝากที่ทำกันเนี่ยเอาไปใช้เป็นหลักฐานของการกู้ยืมเงินได้นะครับเหมือนเป็นการยืมหลักฐานของการขายฝากเนี่ยมาใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องตามสัญญากู้ได้เพราะฉะนั้นคำพิพากษาฎีกาเนี่ยเนี่ยก็ต้องบังคับตามสัญญากู้ยืมเงินแล้วก็ถือว่าสัญญากู้ยืมเงินนี้มีหลักฐานด้วยนะครับก็ต้องไปดูต่อไปว่าแล้วสัญญากู้ยืมเงินนี้มีการคิดดอกเบี้ยเกินไหม ถ้าคิดดอกเบี้ยเกินในส่วนดอกเบี้ยก็จะตกเป็นโมฆะนั่นเอง เพราะฉะนั้น episode นี้ครับเราก็จะได้ข้อสรุปว่านิติกรรมอำพรางโดยหลักทั้งสองนิติกรรมนี้จะต้องกระทำโดยคู่กรณีเดียวกันครับเพียงแต่ว่าแม้ว่าจะเป็นคู่กรณีคนละคู่กรณีกันแต่ถ้าสมมติว่าคู่สัญญาทั้งสองนิติกรรมนี้มีส่วนได้เสียกันนะครับสำหรับสองฎีกานี้ก็จะเป็นในกรณีของสามีภรรยานะครับหรือในกรณีของแม่ลูกในการกู้ยืมเงินเพื่อมาใช้เนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นคู่กรณีเดียวกันก็เป็นเรื่องของนิติกรรมอำพรางได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่สามารถออกได้ทุกๆสนามเลยนะครับสำหรับ episode นี้ ก็ฝากติดตามรายการโอห์ม ลอว์คอกฎหมายด้วยนะครับทุกๆวันจันทร์เวลา ห้าโมงเย็นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ